안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็น quest สุดท้ายนะคะของงานเทศกาล Windblume แล้วนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะเดินทางกันมาสิ้นสุดกิจกรรมแล้วเนาะ เหมือนจะไม่นานเนาะแบบ9วันใช่ไหมที่มันต้องรอ quest รีนะคะ ก็แบบรู้สึกว่าเร็วเหมือนกันเนาะ แล้วไหนอะ quest ที่มีบอสใหม่กับ quest เนื้อเรื่องใหม่นะคะที่มันกำลังจะเดินนะคะ ก็น่าจะรอจบกิจกรรมนี้ละมั้งก็น่าจะได้รู้แล้วนะคะว่า บอสตัวที่ออก teaser ออกมามันจะเป็นเนื้อหาแบบไหนเนาะ โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำคลิปนี้เนาะเรามาทำ quest สุดท้ายกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูก่อน quest อะไรนะคะ นี่นะคะ รายงานการวิจัยเทศกาล Windblume นั่นเองซูโคสอีกแล้วเหรอ น่าจะซูโคสแหละก็ไม่ใช่นะคะ คุยกับเซ ซายิน ดูเหมือนว่าซายินนักวิชาการผู้แสนทุ่มเทจาก ซูเมรุว้ายซูเมรุจะเกิดความสนใจในเทศกาล Windblume นะคะว้าว ซูเมรุเหรอไหนเราไปดูดีกว่าซูเมรุ อ๋อนี่เหรอซูเมรุทุกคนว้าย ช่างเป็นประเพณีที่โรแมนติกซะจริงๆนี่สินะถึงจะคุ้มค่าต่อการวิจัยวิทำอะไรอยู่ล่ะคะอี ว้ายหรือว่านี่จะเป็นสัญลักษณ์ของซูเมรุทุกคน อ๋อนักเดินทางนี่เองเธอเองก็สนใจบทเพลงสุดโรแมนติกของมอนสแต็กเลยเข้ามาที่ห้องสมุดเหมือนกันใช่ไหม เราสามารถอ่านบันทึกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราน่ะเผลอแป๊บเดียวก็อาจจะพลาดได้เลยนะ ในช่วงเทศกาล Windblume สุดโรแมนติกนี้ชาวมอนสแต็กมีประเพณีสุดพิเศษต่างๆมากมาย รูปแบบของประเพณี เป็นยังไงมีเบื้องหลังอย่างไรบ้างสิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางการวิจัยที่ดีมาก ฉันกำลังเขียนรายงานการวิจัยอยู่นะลำพังแค่อธิบายอย่างเดียวก็ไม่น่าจะพอเธอช่วยถ่ายรูปบรรยากาศ Windblume ตามจุดต่างๆให้หน่อยได้ไหมโอ้ยคุยถ่ายรูปอีกแล้วเหรอไม่มีปัญหาค่ะขอบคุณที่ช่วยงานวิจัยนะฉันจะเดินทางนักเดินทางฉันจะเขียนชื่อเธอลงไปในงานของฉันแน่นอน สิ่งที่ควรถ่ายเก็บไว้ก็จะมีดอกไม้ประดับน้ำพุที่จัตุรัสรูปปั้น เทพเจ้าหน้าวิหารที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้แล้วก็เจ้าของร้านดอกไม้ที่วุ่นอยู่กับการขายดอกไม้อ๋ออีฟอร่า รบกวนเธอช่วยเก็บภาพพวกนี้ให้ฉันหน่อยนะถ่ายเสร็จแล้วเอากลับมาให้ฉันด้วย ได้เลยค่ะไหนขอดูซูมิรุหน่อยสิ อ๋อเหรอตามเป็นแบบนี้เหรอซูมิรุ ซูมิรุนี่เมืองอะไรวะ เมืองไฟหรือเมืองน้ำนะทุกคน อาจจะเป็นเมืองย่อยก็ได้นะทุกคน โอเค ถ่ายรูปเหรอ อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อให้ฉันตรงแทนรถตรงนี้สินะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่ประดับน้ำพุ โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ต้องใช้กล้องใหญ่นะคะทุกคน ไหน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 สิ มุมนี้สวยทุกคน เอาอีก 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 เออ ตรงนี้แหละ สวยละ สวยละ เดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นมาหน่อยสิ เออ number one enter ไปเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยได้ไหม โอเคค่ะ ต่อไปก็ถ่ายรูปฟอร่านะคะ ถ่ายรูปฟอร่าไปบอกเธอก่อนว่าจะเสียมารยาทหน่อย ตอนเกิดว่าสักนิด คุยได้หรอ คุยก็ได้ ยินดีต้อนรับ อยากรู้อะไรเหรอคะ เกี่ยวกับภาพถ่ายของนี้นะคะ อันที่จริงเทศกาล Windblume น่ะ เป็นเทศกาลที่มีเอกลักษณ์ของชาวมอนสแต็ก ชาวซูเมรุคงไม่ฉลองกันหรอกอีจะถ่ายรูปฉันกับดอกไม้ของฉันงั้นหรอ ความคิดของคุณเซดดี้ ซาดี้นี่ ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ นักวิชาการคงเป็นแบบนี้สินะ <laughs> โอเคค่ะ ถ่ายรูป เดี๋ยวกันนะ เราต้องถ่ายรูปกับนางใช่ไหม ตรงไหนนะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย ฟอร่า โอเคนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เชะ น่าจะได้แล้วนะคะทุกคน ยังถ่ายที่ไหนอีกนะ อีก ตรงไหนวะ ตรงวิหารนะคะ เดี๋ยวเราไปวิหารกันค่ะทุกคน ถ่ายรูปตรงไหน ตรงนี้หรอ ต้องเห็นรูปปั้นไหม เราต้องเอาให้เห็นรูปปั้นนะคะ ถ่ายรูปรูปปั้นใช่ไหมคะ ไหนวะ ตรงไหนล่ะ อ่ะ แบบไหนดีคะทุกคน แบบนี้ไหม เดี๋ยวแบบนี้ นี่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  เสยหน่อย เสยหน่อย มุมนิดนึง อ่ะ แบบนี้ละกัน ถ่ายเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรายงานให้กับ นางคนนี้รู้นะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายรูปได้ ดีเลยทีเดียว งานวิจัยของฉันจะต้องได้ใช้รูปเหล่านี้แน่นอน เห็นวิวสวยขนาดนี้แล้วทำให้ฉันนึกถึงสถานที่ เทศกาลซูเมรุ บ้านเกิดของฉันขึ้นมาเลย ว้าย ซูเมรุมีเทศกาลอะไรเหรอคะ เธอคงไม่รู้สินะ ทุกๆปีของเราจะจัดงานวันเกิดของเทพแห่งบุปผา เพื่อรำลึกถึงการถือกำเนิดของราชาแห่งหญ้านำโชค ว้าย มีเผยซูเมรุออกมาแล้วนะคะทุกคน อ๋อ ซูเมรุเป็น เมืองของพืชใช่ไหม อ๋อ เมืองพืชนะคะ ราชาแห่ง หญ้านำโชค ผู้ชายเหรอ เทพเพื่อนของผู้ชายเหรอ แต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศแล้วก็อาจจะแตกต่างจากเทศกาล Windblume ของมอนสแต็กอยู่บ้างนะ จะว่าไปปีนี้ฉันก็ไม่ได้ไปร่วมงานบ้านเกิดของเทพแห่งบุปผาเลย เฮ้อ นานแล้วสินะ ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในซูเมรุอะคาเดมีจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ เป็นโรงเรียนใช่ไหม อุ้ยอยากไปจังเลยโรงเรียนเวทมนต์ ซูเมรุ พูดออกทะเลอีกละ เอาเป็นว่าขอบคุณที่ช่วยนะ รับของตอบแทนพวกนี้ไว้กันเถอะ เสร็จนะคะทุกคน แหมฉันรู้เลยนะคะว่าให้ทำ quest นี้ทำไมนะคะ เป็นการแบบ เอาซูเมรุมาล่อเรานะคะ เอา quest เนื้อหาของซูเมรุมาใส่เนาะ เออเลิศเหมือนกันนะคะทุกคนชอบอ่ะ ต้องอินตาซึมะก่อนใช่ไหม แล้วก็อาจจะมีซูเมรุ อินตาซึมะยังไม่มาเลยซูเมรุจะมาได้ยังไงนะคะ <laughs> ก็ตามนั้นนะคะทุกคนก็ จบแล้วนะคะสำหรับ quest ทั้งหมดในงานเทศกาล Windblume เนาะ สำหรับใครที่ชอบอันไหนหรือไม่ชอบอันไหนก็สามารถมาบอกกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตาม quest ต่างๆของ Genshin Impact สามารถไปเลือกดูได้ที่ playlist ในช่องนั้นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง